สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมณภัทรนะครับ จาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับวันนี้มีคันตีปลอมมานำเสนออีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นคันรุ่นนี้นะครับนี่นะ รุ่น Black Devil นะครับ ความยาวอยู่ที่ 6.9 ฟุตนะครับแล้วก็ เวทอยู่ที่ 10-16 นะครับเป็นคัน ท่อนเดียวนะครับนี่นะเขียนว่าอะไร Medium Fast Action นะครับ เวท 10-16 นะครับ ก็จะ ปลายอ่อนกว่า 10-20 นิดนึง ไม่มากนะครับเพราะว่าแล้วแต่คันแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์ก็จะ อ่อนแข็งไม่เหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นเวท 10-16 นะครับ นี่นะ Black Devil ซองที่ใส่มาก็จะเป็นซอง กำมะหยี่เลยนะครับสวยเลยนะครับนี่นะนุ่มๆเลยนะ แต่ข้อเสียคือมันจะติดฝุ่นง่ายนะเห็นไหมซองกำมะหยี่สีดำแดงดูหรูเลยนะครับ อันนี้เป็นคัน เข้าใหม่นะครับณภัทรจะเอามาไว้ตกปลานะปลาช่อนข้างทางนะ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยนะว่า จะสวยไหมนะครับเพิ่งมาถึงนะครับคันนี้ Black Devil อันนี้นะครับหลังจากแกะออกจากซองนะครับ ด้ามที่ให้มาก็จะด้ามยางนะครับ EVA นะด้ามเต็มนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเส้นสีแดงๆนี่นะตัดลายคาร์บอนนะครับนี่ครับ เห็นชัดไหม โอ้ยังสวยเลย เป็นด้ามยางเต็มเลยนะ แล้วก็ รีซีทนี่ก็จะเป็นสี โครเมียมเลยนะครับนี่นะ โอ้ยังสวยเลยนะครับ นี่นะด้านล่างนี่ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นี่ภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเป็นลายผ้า ลายคาร์บอนเป็นลายผ้านะครับนี่ ส่วนตรงนี้ก็ forgive จะเป็นช่องตัดนี่นะเห็นไหมไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ ตัดด้วยคลิปแดงนะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้อีกนะครับนี่ สวยๆเลยนะตัวนี้ โอ้สวยสวย นี่ครับตัดดิ้นแดงนะ ตัวนี้เป็นลายตารางแดงนะ ตรงนี้ต้องเข้ากับ อันทเลสนะ นี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นBlack Devil นี่นะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นดิ้นสีแดงนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะ สวยเกินคาด Black Devil นะครับตัวนี้ฉายาของเขาคือ นักล่าปีศาจนะครับตัวนี้ ส่วน ไกด์ที่ให้มาก็อยู่ที่10ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นคันกราไฟท์แท้นะ แต่ตัวนี้ไม่มีลายคอร์สนะครับนี่นะ เห็นไหม ไกด์ก็จะเป็นสี ไทเทเนียมนะครับนี่ ลุงไทเทเนียมเลยนะไกด์นะทุกตัวเลยนะโอ้ยังสวยเลยนะครับ นี่ครับเป็นคันกราไฟท์แท้นะ Black Devil คันล่าปีศาจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไกด์ตัวปลายนะครับนี่นะ สีลุ้งเลยนะสีไทเทเนียมเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู action เลยนะตัวนี้เขาจะเขียนว่า fast action fast action ก็คือว่าตรงปลายนี่ครับตรงปลายช่วงนี้นะตรงนี้จะแข็งนะครับ จะอ่อนตรงปลายนะเหมือน weight 8-16ครับ ปลายจะส่งเหยื่อได้ดีปลายจะเด้งนะครับ ไม่ทื่อนะ นี่นะเดี๋ยวมาดูเลยนะ นี่นะครับ กล้องจับมา ตรงด้ามนี้ก็จะมีลายตาดาวนะเป็นโลโก้เขานะ นี่ครับ Black Devil นะครับเป็นคันด้ามเต็มนะ ผสมนะตรงนี้เป็นแดงสวยนะโอ้สวยมาก นี่เป็นด้ามยางนะครับ ไกด์ที่ให้มาก็10ตัวนะครับโอ้ตรงเป้งเลยนะครับนี่ไกด์ไทเทเนียมเลยนะลุงๆเลยนะ เห็นไหม สวยงาม ปลายก็โอ้เด้ง แล้วน้ำหนักคันก็ ไม่หนักนะครับเดี๋ยวนี้น่าจะ130กรัมนะครับ ตามที่เขาให้มา เวท 10-16 นี่นะครับ 6.9 ฟุตนะครับ คันล่าปีศาจนะครับตัวนี้ แต่ว่าที่เวทที่เขานำไปตกชะโดกันก็จะประมาณเวท 12-25 นะครับ โอ้เด้งดีนะเบาด้วย นี่ปลาย ส่งเหยื่อน่าส่งเหยื่อได้ดีนะครับ ไม่หนักนะครับคันกาไฟแท้เลยนะตัวนี้เขาว่ากาไฟแท้ 100% นะ เบา Black Devil นะครับ นี่นะ ด้ามสวยนะด้ามก็ประมาณคืบหนึ่งตัวนี้ แล้วก็เป็นสีโครเมียมนะนี่ resist ก็จะเป็นสีโครเมียมนี่ตัวนี้ก็สีดำ ตัวนี้ต้องจับกับลอกหรูๆหน่อยนะครับ สวยงามนะครับ Black Devil นี่นะปลายไวตรงเพ้งเลยไกด์ Fast Action นะผมอยู่คนเดียวนะไม่ได้ลองปลายให้ดูนะครับ สวยงามนะตัวนี้คันนี้ออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นคันขายดีนะนภัสยังไม่ได้เอามาขายนะครับตัวนี้เอามา ทดสอบก่อนตกปลาช่อนข้างทางไซส์ลูกเจี๊ยบก่อน ไม่ได้ล่าปีศาจกับเขาสักทีเลยนะ ล่าแต่ลูกเจี๊ยบ เด้งอ่ะ นี่ปลายไวนะส่ง ชะโด 4-5 โลไม่ต้องพูดครับ นี่ครับสวยงาม คลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับเผื่อนานาท่านไหน สนใจคันสวยๆดีๆสักคันหนึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ Black Devil เนี่ยครับ นี่นะ คัน Black Devil คันล่าปีศาจนะครับตัวนี้ฉายาครับ ท่อนเดียวนะครับตัวนี้ไม่มี2ท่อนนะ นี่นะครับสีโครเมียมสวยๆเลยนะ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,200 2,400 แล้วแต่ละร้านนะครับ 2,000 ขึ้นนะครับ นี่ เนี่ยเพื่อแนวทางเผื่อนานาท่านไหนสนใจก็จัดได้นะครับ ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านนะครับ หรือว่าถ้าหาที่ไหนไม่ได้ทักมาหาน้าพัฒน์ได้นะครับเดี๋ยวน้าพัฒน์จัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาวางดูเลย นี่นะครับคัน Black Devil นะครับ ยาว 6.9 ฟุตนะครับ เวท 10-16 ไกด์ที่ให้มา10ตัวนะครับไกด์ไทเทนะนี่นะ ไกด์ไทเทสวยๆเลยนะ ด้ามเต็มนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจของ นานานักตกปลานะครับ หาคันสวยๆไว้ใช้สักคันหนึ่ง คัน Black Devil ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อยู่ที่ ทุนทรัพย์ของแต่ละ นานาแต่ละท่านนะครับ ความชอบไม่มีคำว่าแพงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ